ก็เป็นเรื่องของ ยุคโควิดเนาะ ไปซื้ออาหารก็ อันตราย อาศัยร้านค้าข้างบ้านก็ หยุดบ่อยลึกจังโทรไปก็ปิด
จับมือฉันไว้
วันนี้ร้านปิดค่ะ เสียเวลาโทรทำเองก็ได้
ให้เธอเชื่อมั่นในตัวฉัน
ผัดผัดย่างย่าง
เธอจะหกล้ม
ทอดทอดของแค่นี้กุ้ยกุ้ย
แม้ กี่ครั้งก็ตาม
วันนี้ทำอะไร
อย่าหวั่น
มื้อนี้ก็เป็น
ไหว วันพรุ่งนี้จะต้องดีกว่าวันนี้
บุก นี่ บะหมี่บุก บุกนี่เป็นบุกนะไม่ใช่แป้ง เราก็จะทำการทอดกับไข่
ฉันผ่านมาหมด
ก่อนอื่นเราก็ต้อง
แล้วจนฉันได้รับ
ใส่ นี่ ของชอบนั่นก็คือกระเทียม
รู้สิ่งเหล่านั้นมันคือบท
พริกให้มันออกรสเผ็ดเข้าไว้ นี่เส้นบุก นี่เส้นบุก
ฉันจะจับมือเธอก้าวไปพร้อมกัน
หมูไม่มีทำไงหมูไม่มี
ไปสู่ฝั่งฝัน
ครับ เราจะใช้
ที่เธอได้ตั้งใจไม่ว่าวันพรุ่ง
ขนมจีบนี่แหละ วัตถุหาง่าย เราแช่น้ำเข้า
นี้เธอ
ข้างในขนมจีบมันก็คือเป็นหมู
นั้น จะต้องเจอเรื่องที่ยาก
เดี๋ยวเราก็จะหั่นชิ้นเล็กๆๆๆๆแล้วก็ผัดคลุกกันไป
แค่ไหน ฉันขอสัญญา
มันก็เป็นหมูได้ ปะทูไม่ต้องไปซื้อหมู แล้วเดี๋ยวเรามาดูขบวนการทำ
ฉันไว้
ก่อนอื่นเราก็ต้องต้ม บุกให้สุกก่อน นี่ตามคำบอกเล่า ของคนข้างๆบ้านเขาบอกไว้ บุกมันต้องต้มก่อนอ่ะต้มก็ต้มจำได้ว่าเป็นอย่างนั้น รอสักแป๊บหนึ่ง เห็นไหมครับ กระเทียม พริก สูตรพื้นฐานอาหารไทย นี่ ขนมจีบที่มีหมู เราไม่ต้องไปหาหมูในตลาดแล้วเนี่ย ขนมจีบ 4-5 ก้อนนี่มันก็เยอะแล้ว เป็นหมูได้หั่นเข้าครับ นี่นะครับ ต้มบุก เทร้อนๆพอได้ที่แล้วก็ เทน้ำออก เสร็จแล้วน้ำมันหมูครับใส่ไป
ฉันผ่านมาหมดแล้วจนฉันได้รับรู้สิ่งเหล่านั้น
พอประมาณ
มันคือบทเรียน ฉันจะจับมือเธอก้าวไปพร้อมกัน
เปิดเตาเข้า
ไปสู่ฝั่งฝัน
ทำจริงนะทำจริง
ที่เธอได้ตั้งใจไม่ว่าวันพรุ่ง
ชายลงครัว กระเทียม พริกที่เราเตรียมไว้ใส่ไปโอ้ ควันขโมงเลย โอ้โหมาแล้ว ลดร้อนอีกหน่อยหนึ่ง เคี่ยวให้ดีใช่ไหม โอ้โห ลงไปใหม่เลย เสร็จแล้วก็ นี่หมู เหยาะน้ำปลา ซอสใส่ไป เห็นนะครับตรงกลาง เราจะเว้นไว้เอาไข่ลง เปิดไฟหรือยังนี่เปิดแล้ว ได้ทีก็เอาไข่ลง เอาไปทอดคลุกๆไว้นะครับ เน้นว่าไม่ต้องการความสวย นี่นะครับ โอ้โหถ้าทานจะหอมนะ เหม็นไหม้กระเทียม เนี่ย หอมน่ากินนะครับ ไม่ใช่ธรรมดานะชายลงครัวนี่ เอาละครับเสร็จแล้วเราก็ใส่เส้น เราเตรียมไว้ลงไป ผัดคลุกเคล้า กันอย่างเมามัน พอได้ดังนั้นแล้ว เราก็ใส่ผักไปครับ ใส่ผัก อ้าวนี่ มีผงหมู ใส่ผงหมูไปหน่อยหนึ่งของคีโตะนะเนี่ยของคีโตะ จะเอาผักสดขนาดไหนหรือสุกขนาดไหน คลุกคลุกกันไป เดี๋ยวก็ได้กิน โอ้ดูน่ากินจัง ขนมจีบเอ้ยขนมจีบ กลายเป็นหมูอย่างดี ผมว่าเสร็จแล้ว พอแล้ว ปิดเตาแก๊ส ปิดไฟ ได้อาหารจานโปรด เอ้ายังไม่ได้ทานเลย หน้าตาของผัดบุกนะครับ ใส่หมู หมูในคราบของขนมจีบ ใส่ผัก ใส่ไข่ โอ้ย ใครกินไม่ได้เรากินได้อร่อยแล้วกัน พอเราได้อาหารจากฝีมือของเราแล้ว ก็มาดื่มกับ เนี่ยดื่มกาแฟ กับอาหารจานโปรด เสร็จแล้วก็ นั่งเซตระบบ เฟซไลน์ไปเรื่อยๆ กาแฟของเขา Room Coffee คุณสมบัติมีสาร ทาง ร่างกายตั้ง 36 ชนิด สรุปแล้วช่วยอะไรบ้าง สรุปแล้วช่วย Detox Block Burn Build แล้วก็ Boost Detox ก็ Detox สารพิษออกจากร่างกาย ตับไตไขมัน มันจะได้ละลายออกไป บล็อกก็บล็อกแป้งและน้ำตาล burn ก็ burn แป้งกับน้ำตาล บิว ก็ช่วยสร้างกล้ามเนื้อ สร้างระบบ ภายในร่างกายลำไส้ตับไต ให้สะอาดไขมันออกไปทีละน้อยละน้อย boost ก็คือทำให้แจ่มใส หัวไม่เสีย นั่งได้ทั้งวัน ไปไหนไปไหนสมองโปร่ง กระฉับกระเฉง ราคาไม่แพง 299 บาท ปริมาณ 10 ซอง ดื่มเข้าไป วันละ 3-4 ซอง ได้ จะก่อนอาหารหลังอาหารได้แต่ทางที่ถูกต้อง มันจะสลายแล้วก็ละลายในเส้นเลือดในระบบร่างกายได้ดีก็คือควรที่จะดื่มก่อนทานอาหาร ร่างกายจะได้ซึมซับสาร 36 ชนิดนี้เข้าไปในร่างกายอย่างมีประสิทธิภาพ เอาครับเชิญเริ่มอาหารมื้อเที่ยงกันได้เลย